ครับ ผมขอพูดเรื่องเสียงนะฮะแล้วก็คนบอกเรื่องคลื่นเสียงที่ผมได้ยินนะ ผมได้ยินที่ตึกพงทาวเวอร์อินธรรมระยี่สิบเก้านะ ผมก็ไม่ทราบว่าคนบอกเรื่องคลื่นเสียงเนี่ยเป็นใครนะ ผมไม่ผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่เคยเห็นหน้านะเพราะว่าเขาเป็นคนส่งเงินให้ผมนะ เขาเป็นคนส่งเงินให้ผมนะ หลังจากที่ห้องผมเนี่ยถูกแอบถ่ายที่ตึกพงทาวเวอร์อินธรรมระยี่สิบเก้าเนี่ยนะแล้วก็มีคนมาบอกว่าห้องผมถูกแอบถ่ายนะฮะ ด้วยความที่เราเห็นนะด้วยสิ่งที่เราเห็นเราได้ยินนะเราได้ยินคนเอ่อคนดูแลตึกพงทาวเวอร์คุยกับผู้ชายคนหนึ่งเรื่องการฝังโปรแกรมในห้องเรานะเรื่องการฝังโปรแกรมในห้องเรา จนผู้ตายศพที่หนึ่งเนี่ยเข้ามาบอกผมว่าห้องผมมีการแอบถ่ายนะฮะเอ่อที่กระจกด้านหลังให้เอาอะไรปิดกระจกบ้างนะส่วนผมได้ยินเสียงผมก็เลยเดินตามหาเสียงนะว่าต้นต่อเสียงนั้นมาจากไหนนะได้ยินการคุยของคนดูแลตึกพงทาวเวอร์อินธรรมระยี่สิบเก้าเรื่องการฝังโปรแกรมส่องถ่ายผมนะเรื่องการฝังโปรแกรมส่องถ่ายผมต่างๆนะด้วยความที่เราเห็นผมก็ขอเงินคนบอกเรื่องคลื่นเสียงที่ผมได้ยินเนี่ยผมก็เลยขอเงินคนบอกเรื่องคลื่นเสียงที่ผมได้ยินเนี่ย นะฮะในการขอเงินครั้งแรก ผมไม่แน่ใจว่าขอเท่าไหร่นะหลังจากที่ผมได้เอ่อได้ยินนะผมน่าจะขอประมาณ หกพัน นะเพื่อที่จะทำการย้ายย้ายห้องจากชั้นสองห้องสองศูนย์เจ็ดเนี่ย ขึ้นไปที่ชั้นสิบเอ็ดนะขึ้นไปที่ชั้นสิบเอ็ด หลังจากที่ผมย้ายห้องขึ้นไปชั้นสิบเอ็ดแล้วเนี่ยนะฮะ เอ่อผมได้ยินคนดูแลตึกพงทาวเวอร์อินธรรมระยี่สิบเก้าเนี่ยคุยกับผู้ชายคนหนึ่งเรื่องการฝังโปรแกรมในห้องผมนะว่ากูบอกมึงแล้วว่าให้ไปฝังโปรแกรมก่อนที่มันจะย้ายขึ้นไปนะเอ่อผมยืนอยู่หลังกำแพงและได้ยินนะว่ามีการคุยให้ไปฝังโปรแกรมในห้องผมเนี่ยที่ชั้นสิบเอ็ดก่อนที่ผมนั้นจะย้ายขึ้นไปนะฮะพอผมได้ยินเรื่องการฝังโปรแกรมอีกเนี่ย แล้วก็มีการส่องถ่ายก็เลยเอ่อไม่กล้าอยู่ตึกเนี้ยนะฮะก็เลยไม่กล้าอยู่ตึกพงทาวเวอร์นะฮะก็เลยขอเงินคนบอกเรื่องคลื่นเสียงที่ผมได้ยินเนี่ยเอ่อน่าจะขอประมาณสัก สองหมื่น นะฮะน่าจะขอประมาณ สองหมื่น เนี่ยเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนเปลี่ยนตึกอยู่นะฮะ ไปอยู่ที่อินธรรมระซอยเก้านะฮะ ตรงหน้าค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้านะฮะหลังผมอยู่ได้ไม่นานนะก็มีการส่องถ่ายเวลาผมอาบน้ำเนี่ยเวลาผมอาบน้ำในห้องน้ำเนี่ยมันจะมีการเหมือนหย่อนสายลงมานะเหมือนการหย่อนสายลงมาเหมือนการส่องถ่ายผมต่างๆเสียงก็ได้ยินนะเสียงก็ได้ยินได้ยินการพูดคุยกันว่าพวกมันนั้นกำลังส่องถ่ายต่างๆคือได้ยินด้วยความที่เราได้ยินเนี่ยก็เลยหันไปดูนะฮะก็ก็เปลี่ยนห้องไปเรื่อยฮะเปลี่ยนห้องไปเรื่อยขอเงินคนบอกเรื่องคลื่นเสียงแล้วก็เปลี่ยนห้องไปเรื่อยหมดไปประมาณล้านกว่าบาทนะ